Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็มาต่อจากเมื่อวานนะครับ จากหนังสือ 1000 plus little things happy successful people do differently นะครับ ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะ เมื่อวานเนี่ยผมได้รีวิว ชื่อบทของมันก่อนนะครับ เป็นบทความบทหนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับ บอกว่า 30 things to start doing for yourself นะครับ ก็เมื่อวานรีวิวไป 15 เรื่องนะครับเขาบอกว่ามี 30 เรื่องที่เราควรจะเริ่มต้นทำกับตัวเองได้แล้วนะครับ วันนี้จะมาต่อตั้งแต่ อันที่ 16 จนถึงอันที่ 30 นะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะ อันที่ 16 เขาบอกว่า start cheering for others people victories นะ แปลว่าเราต้องเริ่มต้นยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นบ้างนะ ผมว่าข้อนี้เจ๋งมากเลยนะ เป็นข้อที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามีหลายๆคนเลยนะครับ ที่พอเห็นคนอื่นสำเร็จตัวเองกลับรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ดีหรือว่า ไปทำให้ความสำเร็จคนอื่นเนี่ยกลายเป็นปมด้อยของตัวเองอย่างเงี้ยผมว่าไม่ work อะ หรือแย่กว่านั้นอีกนะ คือบางทีไปอิจฉาเขาไปรู้สึกไม่ดีกับเขาเลย เห็นเพื่อนได้ดีกว่าสำเร็จเร็วกว่าเราเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยนี่มัน แย่จังเลยทำไมโชคไม่เข้าข้างเราอะไรเงี้ย ผมว่าทำแบบนั้นไม่น่าจะเป็นประโยชน์กับ อย่างน้อยๆกับความสุขส่วนตัวของเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นใครที่เขาทำอะไรได้สำเร็จเนี่ย ยินดีไปกับเขานะครับ ยินดีด้วยความจริงใจนะ ผมส่วนตัว ถามว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยทำได้อย่างแบบนั้น 100% หรือเปล่าบอกไม่ได้หรอกแต่ว่าส่วนตัวผมเองนะ ผม รู้สึกดีเกือบทุกครั้งก็แล้วกันนะครับ เอางี้แล้วกันนะกับความสำเร็จถึงแม้กับคนที่ผมไม่ได้รู้จักเลยนะ ผมก็จะรู้สึกว่ายินดีด้วยโอ้โหแบบเฮ้ยคนนี้แบบ เขาทำได้ดีเขาทำได้สำเร็จนะครับ พยายามทำแบบนี้เยอะๆนะ ผมว่าชีวิตจะมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลเลยครับ เพราะว่า ถ้าเราลองนึกภาพแบบนี้ครับ ถ้าเราจะต้องยินดีกับความสำเร็จเฉพาะของเราเองเนี่ย เราจะมีเวลาแห่งความสุขน้อยมากนะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะสำเร็จในทุกๆเรื่องในทุกๆวันเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อย แต่ถ้าเรามองหาความสำเร็จของคนอื่นและยินดีไปกับเขาเนาะ เฮ้ย เรามีความสุขมากขึ้นน่ะแม้กระทั่ง Facebook เนี่ยบางทีบางคนบอกว่าเนี่ยเห็นคนอื่นไปเที่ยวแล้วอิจฉาแล้วกลายเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบแล้วหงุดหงิดอย่างนี้ไม่ work แต่ถ้าเกิดเห็นคนอื่นไปเที่ยวแล้วมีความสุขเนี่ย เราจะมีความสุขได้ง่ายมากนะ เพราะว่าแค่เปิด Facebook ก็มีความสุขแล้ว เพราะส่วนใหญ่คนจะแชร์ความสุขใน Facebook นะครับก็ทดลองดูนะ ทดลองดูว่าทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะ ข้อที่ 17 start looking for the silver lining in tough situation นะ เขาบอกให้เราเริ่มต้นมองประมาณว่าแสงแห่งความหวังในสถานการณ์ที่ยากลำบาก Silver Lining เนี่ยมันเป็นเหมือนกับท่านนึกภาพนะ เวลา พระอาทิตย์อะที่โดนเมฆบดบังอะเห็นนึกภาพตรงนี้ออกไหม แต่มันบังไม่มิดซะทีเดียวอะมันจะมีแสงขอบขอบเมฆอะนั่นแหละเขาเรียกว่า Silver Lining นะเพราะฉะนั้นผมใช้คำว่าแสงแห่งความหวัง คือเวลาท่านเจอ สถานการณ์อะไรก็ตามเนี่ย มันจะแบบ ใช้คำว่ามืดมนก็ได้นะ หลายคนรู้สึกโอ้โหไม่มีทางออกเลยอุ้ยแย่จังเลยอะไรเงี้ย บางทีที่มันไม่มีทางออกเพราะเราไม่ได้หานะ เพราะนั้น ข้อแนะนำข้อนี้ก็คือแบบพยายามมองหา บางทีมันอาจจะเริ่มมีสัญญาณบางอย่างที่ดีขึ้นละอ่ะ ยกตัวอย่างนะ ตอนนี้แสงแห่งความหวังในเรื่องโควิด -19 ที่ผมเริ่มเห็นมันเริ่มสะท้อนออกมาก็คือ เราเริ่มได้ยินข่าวว่ามันมีวัคซีน ผมเข้าใจครับว่าวัคซีนใช้เวลาอีกไม่ใช่เร็วหรอกต้องใช้เวลาพอสมควรแหละ กว่าที่คนทั้งโลกนะเขาจะได้มีโอกาสได้ฉีดเป็น majority อ่ะเป็นส่วนใหญ่ แต่นี่คือ silver lining คือตอนนี้มันอาจจะแทบจะไม่ได้มีใครฉีดเลยมั้งครับนะต้องใช้เวลา แต่ว่าอีกไม่นานหรอกครับ ผมก็คิดว่ามันก็สามารถกระจายไปได้หลากหลายประเทศ เมื่อวัคซีนมันถูกฉีดไปใช่ไหมเราก็คาดหวังอีกนะว่ามันจะได้ผล และถ้ามันได้ผลเนี่ยเศรษฐกิจอะไรมันก็อาจจะกลับมานะ ก็ลองดูครับดีกว่าที่เราจะจมลึกไปกับความรู้สึกมืดมนแบบว่าฉันไม่มีทางออกแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ พยายามมองในมุมแบบนี้นะ ข้อที่ 18 ครับ start forgiving yourself and others นะ ให้เราให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่นนะ จริงๆ ถ้าใครฟัง Nopadol's Story มาโดยตลอดเนี่ย ผมจะพูดถึงธีมการให้อภัยอยู่หลากหลายตอนเลยนะ ให้อภัยเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราจะยอมรับการกระทำเขา แปลว่าจะเปลี่ยนว่าการกระทำที่มันไม่ดีเป็นการกระทำที่ดี อันนั้นเขาเรียกว่าหลอกตัวเองไม่ใช่ให้อภัย ให้อภัยไม่ได้ช่วยทำให้คนที่เราให้อภัยดีขึ้นนะครับ แต่ให้อภัยเป็นการปล่อยวางที่ทำให้ตัวเรามีความสุขมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เขาเรียกให้อภัยกับตัวเราเอง เราอาจจะทำความผิดพลาดในอดีต อย่ามายึดติดแล้วก็ทำร้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ให้อภัยคนอื่นอันนี้อาจจะยากขึ้นไปอีกนะ เพราะว่าโอ้โหคนนี้มันทิ้งเราคนนี้มันเลวมาก เลวก็เลวครับ แต่เราให้อภัยเขาเพื่อตัวเราเอง ไม่ได้ให้อภัยเขาเพื่อทำให้การกระทำที่เลวนั้น เป็นการกระทำที่ดีนะครับ ก็ ลองฝึกแล้วกันนะครับ มันคงไม่ได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าอยากมีความสุขอยากประสบความสำเร็จเนี่ย ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมเชื่อนะครับ ว่าจะช่วยได้นะ ข้อที่ 19 ครับ start helping those around you พยายามให้ความช่วยเหลือคนที่อยู่รอบๆกายคุณนะรอบๆตัวคุณ เราอาจจะช่วยไม่ได้ทุกคนผมเข้าใจนะ แต่เราลองให้ความสนใจให้ความช่วยเหลือเขาในเรื่องที่ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนนะ ในเรื่องที่ไม่ได้ทำให้เรา โอ้โหแย่แบบฉันจะต้องแย่แล้วเธอจะได้ดีอย่างนี้ไม่ใช่นะ หลายๆหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องที่ เราทำอยู่แล้วหรือว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสมากอะไรเงี้ยนะครับ ช่วยคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราเกิดความสุขได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสแล้วกันนะครับ ช่วยเหลือคนเอาไม่ต้องคนทั้งประเทศหรอกคนที่อยู่ข้างๆกายนั่นแหละนะสามีภรรยาลูก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนอะไรเงี้ยที่เราพอจะรู้จักที่เราพอจะช่วยเหลือเขาได้นะ ข้อที่ 20 ครับ start listening to your own inner voice นะแปลว่าให้เราเริ่มฟังเสียงในตัวของเราเอง หรือเสียงในใจของเราเองนะ คือพูดได้ง่ายว่าบางทีเนี่ยเรามัวแต่ไปสนใจคนอื่นนะเราไม่เคยสนใจความฝันของเรา เราไม่เคยสนใจเสียงในหัวหรือเสียงในหัวใจของเราอะไรเงี้ยนะ ให้เราเริ่มต้นแล้วกันนะครับ วันนี้ท่านฟัง Nopadol's Story Podcast เนี่ยท่านลองตั้งคำถามนี้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจากชีวิตเราจริงๆนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าพอ ท่านได้ยินผมถามคำถามนี้แล้วท่านจะคิดออกทันที หลายคนอาจจะคิดออกหรือตอบได้ทันทีในใจของท่านตอนนี้ หลายคนอาจจะบอกเออฉันยังไม่เคยคิดเลย กลับไปคิดก่อนได้ครับอาจจะใช้เวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ก็ได้นะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ ในชีวิตนี้ อันนี้คือการเริ่มต้นในการฟัง inner voice ผมมีเรื่องราวจะแชร์นิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเขียนหนังสือเล่มที่ 3 อยู่ของปีนะ เพราะว่าเล่มที่ 1 กับเล่มที่ 2 เนี่ยจบแล้วเล่มที่ 1 ก็คือ Future Mindset เมื่อวิธีคิดที่คุณมีใช้กับงานในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ที่ออกกับสำนักพิมพ์วีเลยนะเล่มที่ 2 ชื่อ Little Book of OKR เป็นหนังสือแปล มาจากหนังสือที่ผมเขียนนะครับ พัฒนาองค์กรและชีวิต ด้วยแนวคิด OKR นี่มีที่ Amazon นะ เล่มที่3เนี่ยได้รับการติดต่อจากสำนักพิมพ์ให้เขียนเรื่อง OKR กับชีวิตประจำวันกำลังเขียนอยู่ แต่ที่ผมเล่าเรื่องหนังสือเล่มนี้เนี่ย เพราะว่าเชื่อไหมครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยตอนเขียนถ้าพูดถึงคอนเซปต์ OKR ผมใช้เวลาไม่นานนะเพราะว่า ต้องเรียกว่าสนใจแล้วก็พูดถึงมันอยู่ตลอดอะไอ้ตรงนั้นน่ะลื่นมากเลย แต่กำลังจะทำตัวอย่าง OKR ของชีวิตให้ดูนะ ผมใช้เวลากับตรงนี้นานพอสมควรเลย เพราะว่า มันต้องกลับมานั่งคิดจริง ๆ นะว่า เอ๊ะ แล้วชีวิตเราต้องการอะไรวะ ซึ่งในแต่ละเฟสเขาเรียกว่าในแต่ละระยะของชีวิตเราเนี่ย ความต้องการจะแตกต่างกันนะ ในเล่มเดิมที่ผมเคยเขียนไว้เป็นตัวอย่างนะมันเมื่อ 3 ปีที่แล้วไง 3 ปีที่แล้วนี่คือสิ่งที่ผมอยากได้ไงแต่ว่าตอนนี้ผมต้องมานั่งคิดใหม่ เพราะว่าเขียนในหนังสือผมก็อยากเอาของจริงมาเขียนนะคือไม่ได้แบบอยู่ดีๆเขียนอะไรมาก็ไม่รู้อะ คิดเรื่องนี้อยู่นานนะแก้อยู่ 3-4 รอบเลยนะครับ เพราะว่าเอ๊ะอันนี้มันก็ยังไม่ใช่นะเขียนออกไปแล้ว OKR มันคือระบบการตั้งเป้าหมายนะครับ คือเขียนออกไปแล้วมันก็ยังแบบ ยังไม่โดนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คิดว่าตกผลึกได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะเขียนจบนะ ข้อที่ 21 นะครับ start being attentive to your stress level and take short breaks นะให้เราเริ่มสนใจ ในระดับความเครียดของเราและเริ่มที่จะหยุดพักบ้างนะ คือผมว่าอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับ ใครที่burnout ใครที่เครียดมากๆเนี่ยหยุดนะครับ เพราะว่าท่านเครียดต่อไปในงานในอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้งานท่านเสร็จเร็วขึ้นนะ เผลอๆจะช่วยมันจะทำให้งานท่านเสร็จ ช้าลง หรือไม่เสร็จเลยก็ได้ ผมเปรียบเทียบให้ท่านฟังแบบนี้นะครับ บางทีท่านเร่งรีบใช่ไหมท่านก็เลยขับรถ แบบกดคันเร่งอย่างเดียวอะ่ะไม่เบรกเลยอะ่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเครื่องมันอาจจะร้อนเกินไป แล้วถ้าเกิดท่านไม่ take short break ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลิกขับหรือหยุดไปเลยนะ short break ก็คือการหยุดระยะสั้นน่ะชะลอลงบ้างหรือหยุดพักบ้างเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือรถมันอาจจะวิ่งเร็วไปได้สักระยะหนึ่งแต่เครื่องไหม้พอเครื่องไหม้รถก็วิ่งไปต่ออีกไม่ได้ และท่านต้องเสียเวลามหาศาลนะครับ ในการต้องซ่อมรถในการต้องอะไรเงี้ย ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ ถ้าท่านจะโหเขาเรียกว่าหามรุ่งหามค่ำเนาะทำงานแบบ กับตี 2ทุกวัน ฉันจะต้องสำเร็จให้ได้อะไรเงี้ย แล้ว stress level คือความเครียดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเครื่องท่านจะไหม้ ที่เขาเรียกว่า burnout เนี่ยผมว่ามันใช่เลยละมัน burn เนี่ยมันไหม้ไงมันไหม้เพราะว่าท่านใส่เยอะเกินไป เต็มที่เกินไป มันอาจจะมาตั้งแต่เรื่องของสุขภาพกายนะเอาไม่อยู่นะครับ ท่านอาจจะต้องแบบโหไปหาหมอบางทีต้องหยุดพักนานเลย เพราะว่าสุขภาพกายไม่ดี สุขภาพจิตเช่นเดียวกันนะ ความเครียดเยอะๆทำให้ท่านคิดผิดคิดถูก คิดไม่รอบคอบอะไรโหอีกหลายเรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าท่านมองว่าการเบรกเนี่ยมันคือวิธีการทำงาน เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการทำงานของท่านก็แล้วกัน ถ้าท่านอยากสำเร็จท่านต้องเบรกเอางี้แล้วกันนะ ข้อที่ 22 นะครับ Start noticing the beauty of small moments นะ ก็คือให้ท่านเนี่ยเริ่มต้นที่จะเริ่มมองความสวยงามเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของท่าน ถ้าใครฟัง Nopadol's Story ใน 2-3 episode ที่แล้วก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ไปทีหนึ่งนะ คือ small moment เนี่ยมันคือไม่ใช่ว่าโถท่านต้องได้ รับรางวัล ดีเด่นดีเลิศอะไรอันนั้นไม่ต้องแบบขนาดนั้นนะ เอาแค่ว่าวันนี้ท่านยิ้มให้กับ คนที่รู้จัก หรือท่านช่วย คนแก่ถือของ หรืออะไรก็ได้ครับที่แบบมันเป็น moment เล็กๆใน daily life ของท่านนะครับ ในชีวิตประจำวันของท่านนะครับ เราเอาง่ายๆนะ เอาตรงๆนะบางทีขับรถผ่านดอกไม้ แต่ท่านขับอาจจะมองไม่ได้เอางี้แล้วกัน ท่านเป็นคนนั่งแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวขับรถแล้วไปมัวแต่มองดอกไม้เดี๋ยวมันจะเป็นอันตราย เอาเป็นว่า ท่านคนนั่งรถเนี่ยแทนที่ท่านจะก้มดูมือถือ Facebook ของท่านเนี่ย ไปมองธรรมชาติข้างๆทางก็ได้ บางทีรถมันผ่านมันอาจจะมีต้นไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ นี่คือ beauty of small moments ครับ ลองดูนะครับ คือถ้าทำแล้วไม่รู้สึกดีขึ้นก็เลิกทำแค่นั้นเองนะ แต่ทำแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนะ มันก็ ช่วยท่านได้นะ ข้อที่ 23 ครับ start accepting things when they are less than perfect ข้อนี้ผมพูดอยู่หลายรอบมากเลยนะ คือให้เรายอมรับสิ่งที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ เพราะถ้าเกิดท่านต้องการแต่ความสมบูรณ์แบบ ผมบอกได้เลยว่า ท่านจะเจอแต่ความทุกข์อะเพราะว่า ความสมบูรณ์แบบมันแทบจะไม่ exist อะ ที่มีคำกล่าวเขาบอกว่า nobody is perfect อะ ไม่มีใคร perfect หรอก เพราะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอะ ที่เราอาจจะไม่ชอบใจที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราแบบช่วยไม่ได้มันต้อง 100%นะ ท่านก็จะเจอแต่ความหงุดหงิดใจ งานนี้ก็ไม่100%งานนั้นก็ไม่100%เขียนหนังสือก็ไม่100%มันจะมีบางประโยคที่ท่านรู้สึกหงุดหงิด ท่านก็จะไม่ได้เขียนไม่จบสักทีอ่ะ เพราะมัน 100%วันนี้พรุ่งนี้มันก็ไม่100%อีก ชีวิตเรามันก็เป็นแบบนี้ครับ ความคิดเรามันก็มีการเปลี่ยนไปทุกวัน พอดแคสต์อัด episode นี้ผมก็มีพูดติดมั่ง ผิดบ้างอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้100%นะ แต่ถ้าจะรอ 100%ผมก็คงอัดไม่จบสักทีนะครับ ก็ลองดูครับ เพิ่มความสุขได้เยอะเลยนะครับ ข้อที่ 24 นะครับ start working toward your goals every single day นี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่ตลอด แล้วพยายามจะบอกให้ท่านอื่นลองทดลองทำดูนะ ที่ผมบอกว่า OKR OKR เนี่ยนะ Objective and Key Result ถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟังใน episode นี้ episode แรกนะครับ เพราะว่ามันมีตลอดเลยทุกวันเลยนะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยแต่ว่า เอาเป็นว่าท่านฟังส่วนใหญ่ท่านรู้จักเนี่ย คือผมไม่ได้บอกว่าเขียนเป้าเฉยๆ แล้วมันจะ work ยิ่งปีใหม่เนี่ย ใครจะทำ OKR รายปี รายไตรมาสเริ่มทำได้เลยนะ แต่ทำเสร็จแล้วเนี่ย working towards ด้วยก็คือ ไม่ใช่เขียนอย่างเดียวเขียนอย่างเดียวไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เราต้องทำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ท่านทำอย่างสม่ำเสมอแล้วทำทุกวันน่ะ every single day คือทุกๆวันน่ะ โอกาสที่จะสำเร็จจะสูงขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าทำทุกวันแล้วจะสำเร็จนะ มันไม่มีอะไรการันตีความสำเร็จได้หรอก ถ้ามีก็ดีสิครับ แต่ผมพูดถึงโอกาส เพราะนั้นเนี่ยท่านลองดูนะครับนะ ข้อที่ 25 นะครับ start being more open about how you feel แปลว่าให้เราเริ่มต้นเปิดกว้างในความรู้สึกของเราอะ คำว่าเปิดกว้างแปลว่ายอมรับความรู้สึกของเรา ยอมรับไม่ได้แปลว่าความรู้สึกนี้จะเป็นความรู้สึกที่ดีนะ แต่ให้เรายอมรับว่าเรารู้สึกแบบนี้ เมื่อกี้ผมพูดนะ ที่จำได้ไหมครับ ผมบอกว่าเวลาเรา เจอคนที่เราได้ดีกว่าเราแล้วเราแบบเราต้องดีใจกับเขาเนี่ย แต่เอาจริงๆนะ บางทีหรือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอิจฉา เฮ้ยทำไมรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีกับเขาเลย ไม่เป็นไรครับ เรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา แต่ขอให้เรา open how you feel ก็คือรู้สึกว่า โอเค เรารู้สึกอิจฉานะครับ เข้าใจตัวเองนะครับ แล้วเวลาเชื่อไหมครับ เวลาเราตระหนักรู้อารมณ์หรือความรู้สึกตัวเองเนี่ยไอ้ความรู้สึกนั้นมันจะเริ่มลดลง สมมติเรารู้สึกโกรธเราจะเอ้ยโอเคนะ ตอนนี้เรารู้สึกโกรธนะ บอกกับตัวเองแบบนั้นนะครับ being more open about how you feel หมายความว่าแบบนี้นะครับ แล้วความโกรธมันก็จะลดลงนะอ่ะถัดไปนะครับ start talking full โทษทีครับ start taking full accountability for your own life แปลว่าให้เรา รับผิดชอบชีวิตของเรา 100% full accountability นะครับ ชีวิตเราเนี่ยเราต้องรับผิดชอบครับ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ที่ฉันทำไม่ได้เนี่ย เพราะว่าโควิด -19 เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี เพราะว่าพี่ไม่ช่วย เพราะว่าหัวหน้ามันไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดคุณแบบโยนความ ผิดหรือโยนความล้มเหลวที่คุณเกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยให้กับทุกคนยกเว้นตัวเราเองเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า เราพัฒนาตัวเองไม่ได้ เอาง่ายๆแบบนั้น ผมไม่ได้บอกว่า สิ่งแวดล้อมไม่มีผลนะ มันมี แต่ว่า ถ้าเกิดทุกอย่างจะโยนไปกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจสังคมอะไรต่างๆเนี่ย โอ้มันยากอะ่ะ มันยากที่เราจะพัฒนาตัวเองอะครับ เพราะเราไม่เห็นว่าตัวเอง มีข้อบกพร่องใดๆเลย อย่างนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีอ่ะมาดูต่อนะครับ Start actively nurturing your most important relationships นะครับ แปลว่าให้เราเริ่มดูแลความสัมพันธ์ที่มันมีความสำคัญกับชีวิตเรา ให้เขาใช้คำว่า actively นะ ดูแลแบบอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ คือความสัมพันธ์เนี่ยเรามีกับโหหลากหลายคนนะ แต่มันจะมีไม่กี่คนหรอกครับที่เราแบบเขาเรียกว่าเป็น most important relationship อะคือความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดอะเอาง่ายๆอะสมมติ คู่ชีวิตเราอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่สนใจเขานะ บางทีมันก็กลายเป็น ความอะไรดีล่ะครับ ความละเลยหรืออะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะ กลายเป็นปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยให้เรา ให้ความสำคัญมากขึ้นน่ะ หรือใครมีลูกเนี่ยบางทีเราก็อาจจะยุ่งกับงานเนาะจนกระทั่งลืมให้เวลากับลูกๆไป ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกหรือแม่กับลูกมันก็จะเจือจางนะ แล้วผมบอกแบบนี้เสมอนะ ผมก็เข้าใจนะ แต่ละคนมีภาระหรือแต่ละคนมีข้อจำกัด แต่ว่า ช่วงชีวิตเวลาที่เราจะมีอยู่กับลูกในช่วงเวลานั้นๆนะมันมีจำกัดมากๆนะครับ คือการอยู่กับลูกตอนอายุ 3 ขวบ กับตอนเขาอายุ 15 เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่าอันไหนนะ แต่ เอาบางคนอาจจะบอก เอ้ย เอาไว้เรารวยก่อน เราจะได้ใช้ชีวิตกับลูกเราเต็มที่ ตอนเรารวยเนี่ยลูกอายุ 25 แล้วเขาอาจจะไม่ได้ อยากที่จะให้พ่อ พาไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วอะอารมณ์แบบนั้นนะลองนึกภาพนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เข้าใจอย่างที่บอกอีกทีนึงนะว่าบางคนก็มีภาระ บางคนก็มีข้อจำกัด แต่ว่าให้ท่านลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าท่าน ทำเต็มที่แล้วหรือยังอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับ ถัดไปครับข้อ 28 นะครับ start concentrating on the things you can control นะให้เรามาโฟกัสหรือ concentrate ก็คือแบบมามุ่งเน้นเนี่ย ในสิ่งที่เราจัดการได้ครับ ในสิ่งที่เราควบคุมได้ เพราะว่า ถ้าเราไปเน้นในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราก็เน้นไปไม่รู้จะไปทำอะไรได้ไงนะ โควิด -19 เราอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่ว่าเราอาจจะควบคุมการเปลี่ยน business model ของเราได้ เราอาจจะควบคุมวิธีการทำงานของเราได้ เราอาจจะควบคุมการเริ่มทำ weekend entrepreneur ผู้ประกอบการวันหยุดของเราได้ เพราะฉะนั้นโฟกัสในสิ่งที่เราจัดการได้ ไอ้ที่จัดการไม่ได้ก็แค่มอนิเตอร์ไปครับว่าตอนนี้โควิดมันดีขึ้นหรือยังอะไรก็ว่ากันไปนะ ข้อที่ 29 นะครับ start focusing on the possibility of positive outcomes นะครับ ก็คือให้เรามามุ่งเน้นโฟกัสในความเป็นไปได้ที่จะได้ผลลัพธ์เชิงบวก คือผมไม่ได้บอกให้มองโลกสวยอย่างเดียว แต่ว่าให้เรา มอง ในสิ่งบวกให้มันมากหน่อย คือมองลบเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น ธรรมชาติมนุษย์มั้งครับ เวลาเราจะเจออะไรก็ตามมนุษย์เนี่ยมันมีความกลัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติจะทำธุรกิจเนี่ยเราก็กลัวเจ๊งก็ดีครับ ก็กลัวเจ๊งไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะ แต่ถ้าเกิดเราจะมองเฉพาะกลัวเจ๊งอย่างเดียวเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมองอีกนิดนึงว่าเอาแล้วถ้ามันไม่เจ๊งล่ะชีวิตเราจะดีขึ้นแค่ไหน บางทีเนี่ยแค่ความคิดที่เราเวลาเรามอง positive outcome ก็คือผลลัพธ์เชิงบวกเนี่ยมันก็ทำให้ใจเราชุ่มชื้นแล้วใจเราแบบ พองโตแล้วอารมณ์แบบนั้นนะผมไม่รู้จะอธิบายอารมณ์แบบนั้นได้ยังไงนะผมเป็นนะครับเวลามันมีไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามาในหัวยังไม่ได้เริ่มทำเลยนะ อย่างปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอาใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยจะมารีวิวสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้ แล้วก็สิ่งที่จะทำในปีหน้า แต่ว่าโปรเจกต์ที่ผมจะเริ่มทำในปีหน้าหลายโปรเจกต์มันโปรเจกต์ที่ผมตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนี่คือส่วนตัวนะมันไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่มากมายหรอกแต่ว่าส่วนตัวแบบเฮ้ยโหอยากทำอยากทำถ้าปีหน้าฉันจะลุยเรื่องนี้เต็มที่อะไรเงี้ยนะก็อารมณ์แบบนี้ผมก็อาจจะผมรู้ว่ามันก็มีโอกาสที่ทำแล้วมันไม่ work แล้วล้มเหลวก็มี แต่ว่าผมก็ focus on positive outcome นะ ข้อสุดท้ายนะครับ 30 นะครับ start noticing how wealthy you are right now ให้เราสังเกตเห็นว่าตอนนี้เราก็ มั่งคั่งระดับหนึ่งเลยนะ ข้อนี้อาจจะขัดใจหลายคนบอกมั่งคั่งอะไรล่ะอาจารย์ติดหนี้ตั้งเยอะ มองแบบนี้ครับ ถึงท่านจะติดหนี้อยู่นะ ถึงท่านจะแบบโอ้โหดูแล้วแบบเดือนชนเดือนหรือเพิ่งโดน lay off เนี่ย อย่างน้อยๆนะ ท่านยังดีกว่าคนอีกหลากหลายคนในโลกนี้ครับ ผมมั่นใจเลย ยกเว้นว่าคนฟัง Nopadol's Story Podcast จะเป็นคนที่จนที่สุดในโลกอ่ะผมไม่เชื่อว่า จะมีอยู่ในคนฟังเนี้ยก็มีคนนั้นคนเดียวแหละครับ ที่จะไม่มีใครเปรียบเทียบได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ ท่านมีเวลามาฟังพอดแคสต์เนี่ยท่านเชื่อไหม มีคนอีกจำนวนมาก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 เลยอะที่เขาไม่มีแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหรือเวลาในการมาฟังเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า wealth มันไม่ได้แปลว่าต้องมีเงินพันล้าน มันไม่แปลว่าต้องมีเงินหมื่นล้าน แค่ท่านแบบ มีที่นอนกินอิ่มนอนหลับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะนอนในบ้านที่อาจจะไม่ได้สวยงามมากนัก ถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้กินอาหารมิชลินสตาร์5ดาว แต่นั่นก็ถือว่าเป็น wealth ละ คือถ้าท่านให้ข้อคำเรียกอะไรคำจำกัดความของคำว่า wealth หรือคำว่ามั่งคั่งเนี่ย ให้มันเป็นในรูปแบบนี้นะ ผมว่าเราทุกคนเลยครับมั่งคั่งนะ มองแบบนี้แล้วมันดีตรงไหน มันก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่างั้นแปลว่าเราต้องหยุดพัฒนาตัวเอง เพราะว่าเรามั่งคั่งแล้วไม่คนละเรื่องนะคนละเรื่อง โอเคนะครับ ก็จบสำหรับบทความนี้นะครับ ต้องบอกว่าช่วงปีใหม่หลาย ๆ คนให้feedback กลับมา บอกว่าชอบอาจารย์เล่าเรื่องทำนองนี้ก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับ week นี้อาจจะเยอะหน่อย แต่ว่ายังไงก็ตามผมยังไม่ลืมนะครับไอ้พวกหนังสือต่างๆ ที่ผมกำลังอ่านอยู่นะครับ แล้วก็มีเรื่องราววันก่อนไป พูดในไลฟ์ต่างๆ ผมก็เวลาไหนๆจะไปพูดก็จดสรุปมาด้วยนะครับ ใน concept ที่ผมพูดนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นบทสรุปสำหรับบทความที่ชื่อว่า 30 things to start doing for yourself หรือ 30 สิ่งที่เราควรจะเริ่มทำกับตัวเองได้แล้ว ชื่ออาจจะใกล้ใกล้กับ เมื่อ 2 ตอน 3 ตอนที่แล้วนะที่อันนั้นคือ 30 สิ่งที่เราควรจะเลิก อันนั้นเลิก อันนี้คือเริ่มนะครับ start นะครับ จากหนังสือเล่มที่เราเรียกว่าชื่อว่า 1000 plus little things happy successful people do differently นะครับ หรือ 1,000 สิ่งเล็กๆ ที่คนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จเนี่ยทำแตกต่างจากคนอื่น คนเขียนคือคุณมาร์คแองเจลเชอร์นอฟนะครับ มีคนถามมาใน inbox ว่าอาจารย์ซื้อจากที่ไหน ผมซื้อจากคิโนคุนิยะ แต่ท่านถามมาบอกว่ายังมีอยู่ไหมอันนี้ไม่รู้ครับ ลองไปดูก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจสำหรับคนที่แบบอุ้ยอาจารย์แบบอยากอ่านมันทั้งเล่ม แต่เล่มหนานะ เล่มแบบ 300-400 หน้านะครับ ก็มันมีหลายบทอ่ะ คือหนามันไม่ได้อ่านยากหรอกนะ แต่ค่อยๆอ่านไปเนี่ยท่านก็จะเจอบทต่างๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.